สวัสดีครับทุกท่าน ในระยะหลังนี้ผมได้พูดอยู่หลายครั้งว่าเศรษฐกิจของไทยกำลังจะเข้าสู่ทางตัน หากพวกเราไม่มีการปฏิรูปในเชิงโครงสร้างในหลายด้านของประเทศ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ามีท่านผู้ชมบางกลุ่มที่เชื่อว่าเศรษฐกิจของเราไม่ได้มีปัญหาจริง หรือถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเองได้ และก็ยังมีบางกลุ่มที่เชื่อว่าเศรษฐกิจก็มีปัญหาด้วยกันทั้งโลก แต่ในวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอด้วยตัวเลขจริง ที่ชี้ให้เห็นว่า 1. เศรษฐกิจของเรามีปัญหาจริง 2. เศรษฐกิจของเราแย่ลงอย่างต่อเนื่องมาเกือบ 30 ปีแล้ว ซึ่งไม่ใช่วัฏจักรที่เดี๋ยวจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาเอง 3. เศรษฐกิจที่มีปัญหานี้เป็นเฉพาะของเรา และประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีปัญหาแบบเรา และขอย้ำอีกครั้งว่าวัตถุประสงค์ของการนำเสนอวิดีโอนี้ไม่ใช่เพื่อกล่าวร้ายประเทศไทย แต่เพื่อให้พวกเราได้มีความชัดเจนในข้อเท็จจริง เพื่อที่พวกเราจะได้มาโฟกัสกันที่การหาทางออกให้กับประเทศ เพราะบทบาทของภาคประชาชนอย่างพวกเรานั้นมีความสำคัญมากครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะต้องพูดถึงความสำคัญของการเติบโตทางเศรษฐกิจต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคน เวลาที่เราได้ยินข่าวว่าเศรษฐกิจโตขึ้นหรือ GDP เพิ่มขึ้น บางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของพวกเรา GDP ก็เปรียบเสมือนรายได้รวมทั้งหมดในประเทศ และเมื่อพวกเราพูดถึง GDP ต่อหัวของประชากร หรือ GDP per capita มันก็เหมือนกับการคำนวณว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนไทยมีรายได้เท่าไหร่ ตัวเลขนี้จึงเหมือนกับเป็นเครื่องวัดสุขภาพทางการเงินของประชาชนในภาพรวม และเมื่อ GDP เติบโตขึ้น โดยที่จำนวนของประชากรยังเท่าเดิม มันก็แปลว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนไทยมีรายได้มากขึ้น ซึ่งควรจะหมายถึงความสามารถในการใช้จ่าย การออม และการลงทุนที่มากขึ้นด้วย แต่ในทางกลับกันถ้า GDP ลดลง มันก็หมายความว่ารายได้ของพวกเราแต่ละคนก็ลดลงด้วย ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยตรง อย่างไรก็ตาม การที่ GDP เติบโตขึ้นอย่างเดียวนั้น มันยังไม่พอ เพราะเราต้องดูด้วยว่ามันเติบโตขึ้นเร็วพอที่จะตามทันค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วยหรือไม่ และตามทันภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มขึ้นได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าการศึกษา หรือค่ารักษาพยาบาล และที่สำคัญจะต้องตามทันภาระของหนี้ครัวเรือนที่หลายครอบครัวกำลังแบกรับอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราต้องพิจารณาด้วยว่าการเติบโตนี้กระจายตัวไปถึงประชาชนทุกกลุ่มด้วยหรือไม่ เพราะถ้า GDP โตแต่ประโยชน์กระจุกตัวอยู่แค่บางกลุ่ม มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ แต่นี่ไม่ใช่โฟกัสของวิดีโอนี้นะครับ ที่กล่าวมาแล้วก็คือเหตุผลที่เราต้องให้ความสำคัญกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และต้องสนับสนุนให้เกิดการเติบโตที่พอเพียง เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนครับ เรื่องราวของเศรษฐกิจไทยนั้นมีความน่าสนใจมากนะครับ พวกเราลองมองย้อนกลับไปในช่วงระหว่างปี 1987 ถึง 1996 ซึ่งถือเป็นยุคทองของเศรษฐกิจไทย เราจะเห็นการเติบโตที่น่าทึ่งมาก GDP เติบโตโดยเฉลี่ยถึง 9.5% ต่อปี ซึ่งแปลง่ายๆเลยนะครับว่าในช่วงเวลา 10 ปีนั้น คนไทยทั้งประเทศมีรายได้มากขึ้น 2.5 เท่า โดยที่ในปี 1988 เติบโตสูงถึง 3.3% ในปี 1990 เติบโต 11.2% และในปี 1995 เติบโต 8.1% ตัวเลขเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้น ยุคนั้นเป็นยุคที่น่าตื่นเต้นมากนะครับ การลงทุนจากต่างประเทศก็ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากญี่ปุ่น ซึ่งกำลังมองหาฐานการผลิตใหม่ หลังจากที่ค่าเงินเยนแข็งตัวขึ้น หลังจากที่เกิดข้อตกลงพลาซ่าอคอร์ด นิคมอุตสาหกรรมก็ผุดขึ้นทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่ชลบุรี ระยอง อยุธยา หรือปทุมธานี เราจะเห็นโรงงานผลิตรถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดขึ้นมากมาย การจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รายได้ของคนไทยก็พุ่งสูงขึ้น ชนชั้นกลางก็ขยายตัว ห้างสรรพสินค้าก็เปิดใหม่ทั่วกรุงเทพ และหัวเมืองใหญ่ คอนโดมิเนียมก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ถนนหนทางก็ขยายตัว สนามบินใหม่ก็กำลังจะเปิด ทุกอย่างก็ดูสดใส และหลายคนก็เชื่อว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในอีกไม่ช้านี้ แต่ภายใต้พื้นผิวของความรุ่งเรืองนั้น มีปัญหาที่กำลังก่อตัว ก็คือการเปิดเสรีทางด้านการเงินที่เร็วเกินไปในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 ทำให้เงินทุนของต่างชาติไหลเข้ามามาก โดยเฉพาะการกู้เงินระยะสั้นจากต่างประเทศ ธนาคารพาณิชย์ และบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ปล่อยกู้อย่างง่ายดาย เงินส่วนใหญ่ไหลเข้าสู่ภาคอสังหาริมทรัพย์ และตลาดหุ้น ราคาของที่ดินและหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นภาวะฟองสบู่ และวิกฤตก็มาถึงในปี 1997 เมื่อนักลงทุนต่างชาติเริ่มสงสัยในความมั่นคงของระบบการเงินไทย และเริ่มโจมตีค่าเงินบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยพยายามปกป้องค่าเงิน ด้วยการใช้ทุนสำรองระหว่างประเทศ แต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดวันที่ 2 กรกฎาคม 1997 ไทยต้องประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ผลกระทบรุนแรงเกินความคาดหมายของทุกคน เงินบาทอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วจาก 25 บาทต่อดอลลาร์ เป็น 56 บาทต่อดอลลาร์ ในช่วงที่แย่ที่สุด บริษัทที่กู้เงินต่างประเทศจำนวนมากก็ล้มละลาย สถาบันการเงิน 56 แห่งถูกสั่งปิดกิจการ GDP ในปี 1998 ติดลบถึง 7.6% การว่างงานพุ่งสูง หนี้เสียในระบบธนาคารเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ประเทศไทยต้องขอความช่วยเหลือจาก IMF หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจของไทยก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ถึงแม้ว่าเราจะฟื้นตัวได้ในช่วงปี 2000 ถึง 2010 โดยที่มีอัตราการเติบโตเฉลี่ย 4.5% ต่อปี แต่พวกเราก็ไม่เคยกลับไปรุ่งเรืองเหมือนกับช่วงก่อนวิกฤตอีกเลย ในช่วงปี 2011 ถึง 2019 การเติบโตก็ยิ่งชะลอตัวลงเหลือ 3-4% ต่อปี และในช่วงโควิดในปี 2020 เศรษฐกิจก็หดตัวถึง 6.1% และในยุคปัจจุบันก็คือระหว่าง 2021 ถึง 2024 เศรษฐกิจของไทยก็โตเหลือเพียงแค่ 2.2% ต่อปีเท่านั้น ข้อมูลเพียงเท่านี้น่าจะเพียงพอที่จะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าเศรษฐกิจของเราได้โตช้าลงอย่างต่อเนื่องมาเกือบ 30 ปีแล้ว ซึ่งดูอย่างนี้แล้วไม่น่าที่จะเป็นวัฏจักรที่เดี๋ยวจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาเองได้ จากที่เคยเกือบ 10% เหลือเฉลี่ยแค่โตปีละ 2.2% เท่านั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ มีหลายปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจของไทยโตช้าลง ประการแรกนะครับ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างประชากรครั้งใหญ่ สัดส่วนของประชากรที่อายุ 65 ปีขึ้นไป เพิ่มจาก 5% ในปี 1995 เป็น 13% ในปี 2023 และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 20% ในปี 2030 ในขณะที่ประชากรวัยแรงงานก็เริ่มลดลง และส่งผลต่อทั้งภาคของการผลิตและการบริโภค ประการที่ 2 หนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จาก 45% ของ GDP ในปี 2000 เป็นกว่า 90% ในวันนี้ ซึ่งสูงที่สุดในอาเซียน และเป็นอันดับ 2 ของเอเชียทำให้การบริโภคชะลอตัว เพราะรายได้ส่วนใหญ่ต้องนำไปผ่อนหนี้ ประการที่ 3 การพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไป ก่อนโควิด รายได้จากการท่องเที่ยวคิดเป็น 12% ของ GDP ซึ่งเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในโลก เมื่อเกิดโควิดขึ้นมาเศรษฐกิจของประเทศไทยก็เลยได้รับผลกระทบที่รุนแรง ประการที่ 4 ความสามารถในการแข่งขันที่ลดลง ประเทศไทยไม่สามารถยกระดับคุณภาพของแรงงานในประเทศไปสู่การผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงได้รวดเร็วพอ ในขณะที่ค่าแรงก็สูงกว่าเวียดนามทำให้เราเสียเปรียบในทั้งสองด้าน และเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนว่าเศรษฐกิจที่เติบโตช้านี้เป็นปัญหาเฉพาะของพวกเรา และประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีปัญหาแบบเดียวกับเรา เวียดนามเติบโตเฉลี่ย 6-7% ต่อปีในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เน้นดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศในภาคการผลิต โดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์และสิ่งทอ มีแรงงานหนุ่มสาวจำนวนมาก ค่าแรงก็ยังต่ำ และรัฐบาลก็มีนโยบายสนับสนุนการส่งออกที่ชัดเจน อินโดนีเซียเติบโต 5% ต่อปีอย่างสม่ำเสมอ ได้ประโยชน์จากตลาดในประเทศที่มีขนาดใหญ่มาก ประชากร 270 ล้านคน การบริโภคในประเทศก็แข็งแกร่ง และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มาเลเซียเติบโต 4-5% ต่อปี มีการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ และในขณะเดียวกันก็มีรายได้จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ สิงคโปร์ถึงแม้ว่าจะเติบโตช้ากว่าที่ 2-3% ต่อปี แต่ก็เป็นการเติบโตที่มีคุณภาพ และเหมาะสมกับประเทศที่พัฒนาแล้ว และมีรายได้สูง ซึ่งเราก็ยังไม่ใช่ โดยที่เน้นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูง การเงิน และการบริการที่มีมูลค่าเพิ่มสูง รายได้ต่อหัวก็สูงที่สุดในภูมิภาค แล้วประเทศไทยจะทำอย่างไรต่อไป เราต้องเร่งปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ทั้งการยกระดับการศึกษาและพัฒนาแรงงาน การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล การส่งเสริมการวิจัยและพัฒนา การปรับปรุงกฎระเบียบให้เอื้อต่อการลงทุน และการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน ที่สำคัญเราต้องลดการพึ่งพาการท่องเที่ยว และหันมาพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูงให้มากขึ้น อย่างเช่น ยานยนต์ไฟฟ้า หุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ และอุตสาหกรรมการแพทย์แบบครบวงจร เส้นทางข้างหน้าของเศรษฐกิจไทยนั้นมีความท้าทาย แต่ไม่ใช่ไร้ความหวัง แต่การที่เราจะพัฒนาจุดแข็งของเรา เราต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพของการศึกษาของไทยที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง คะแนนสอบพิซซ่าของเด็กไทยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของเวียดนามในทุกด้าน และการเรียนการสอนก็ยังเน้นการท่องจำมากกว่าการคิดวิเคราะห์ทำให้แรงงานของไทยไม่พร้อมสำหรับอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือหลายประเทศในภูมิภาคกำลังพัฒนาเร็วกว่าเรามาก เวียดนามทุ่มงบประมาณอย่างมหาศาลในการพัฒนาการศึกษาในด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ส่วนอินโดนีเซียก็กำลังสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ทันสมัย และมาเลเซียก็ตั้งเป้าที่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วภายในปี 2030 ถ้าเราไม่เร่งปฏิรูปเศรษฐกิจของไทยก็อาจจะติดกับดักรายได้ปานกลางไปอีกนาน หรือแย่กว่านั้นอาจจะถูกประเทศเพื่อนบ้านแซงหน้าไปอีกหลายด้าน แต่ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง เราต้องการวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและความมุ่งมั่นในการปฏิรูป ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนอย่างพวกเรา ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ